สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Jamie Vardy นะ ตัวนี้ส่วนสูง5ฟุต10 ถนัดเท้าขวา skill move 4 ดาว แล้วก็ weak foot 5 ดาวครับสำหรับเคมีที่เหมาะสมเนี่ย ผมคิดว่ามีทั้งหมด 2 option นะ option แรกจะเป็น finisher และก็ option ที่2เนี่ยจะเป็น marksman แต่ส่วนตัวผมคิดว่าใส่ finisher boost balance มาอีกนิดนึงก็ยังดี ส่วน role เนี่ยในตำแหน่ง ST ก็จะมี target forward plus plus poacher plus plus แล้วก็ advanced forward plus plus ครับ แล้วก็ในส่วนของ play style plus เนี่ยก็จะมี power shot plus low driven shot plus quick step plus นะ ส่วน play style ปกติก็จะมี chip shot ping pass technical first touch press proven แล้วก็ relentless ครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชม gameplay เนี่ย หากใครสนใจเติม coin เกม EAFC 25 แบบปลอดภัยเนี่ย ต้องร้านนี้เลยนะ 15 coin Thailand ใส่โค้ด FUTROSSI เนี่ย มี coin แถมให้ด้วย ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยครับ ส่วนใครที่สนใจเติม point เขียวเกม EAFC 25 ต้องร้านนี้เลยนะ OverTopup ร้านรับเติมเกมที่มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย สะดวกปลอดภัย และที่สำคัญราคาถูกสุดๆ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เช่นกันครับ อู้ perfect หนีมา ยัด วาร์ดี้ มารับ speed boost โชว์ดิ ไปเลย Aggression 99 ด้วยปึ๊บ แต่ความคล่องตัว อุ้ยคล่องอยู่นะ boost balance นิดนึงก็พออ่ะ อู้วาร์ดี้สวย อู้ทำทางเมื่อกี้ perfect มาก แต่ถ้ามี finesse shot ด้วยจะ perfect จริงๆสำหรับตัววาร์ดี้อ่ะปึ๊บ มา วาร์ดี้ฝากเพื่อนก่อน วาร์ดี้วิ่ง ลงล่าง แทงมาตรงนี้ ไปเลย speed boost หุ่นจะดู boost ต้นโคตรไวอ่ะ โอ้โหความคมติดแดงด้วยดิ ลูกพุ่งแรงมาก แต่เรื่องจบสกอร์เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะ ได้ปะ perfect มาเกมเคาน์เตอร์ วาร์ดี้ ลองจ่ายบ้างดิ อู้จ่ายบอลโอเคนะโหยังก็มี incisive โอเคโอเคโอเค เรื่องจ่ายบอลถือว่าไม่แย่มาก แต่ก็มันมี ping pass ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอะ คนมา perfect ยัดบนเลย บนอีกรอบ อันนี้ อุ้ยวาร์ดี้วิ่งหาช่องเองเมื่อกี้ ไปเลย speed ต้น ผม one bar พอ โอ้เล่นเล่นง่ายเล่นง่ายเล่นง่ายวาร์ดี้ body type มันเล่นง่ายมาก แล้วผมคิดว่าโอกาสทำแล้วเข้ามือเนี่ยสูงมากๆ โดนนะเนี่ย โอเค มาดีนี่ขึ้นมาค่อยๆ ล่าง วาร์ดี้ไป เอาบอลลงอู้ ไม่บางซะด้วย โห แล้วไปยาวอะ one bar one bar โอ้โห วาร์ดี้จับตัวยากมาก ถ้าได้ใช้ speed ต้นไปแล้วไปเลยจริงๆว่ะ ล่าง ยกมาดีกว่า ไปต่อ หนึ่ง สอง สาม ช่องนี้วาร์ดี้ไปยาวดูนะ มา one bar เล่นอย่างง่าย วาร์ดี้ทำมาเล่นอย่างง่ายบอกเลยไม่ต้องปรับตัวเลยเป็นกองหน้าที่แบบครบเครื่องจริงๆอะ มา โอ้ไม่ได้ ได้อยู่ วาร์ดี้อ้าวได้ speed อย่างนี้เรียบร้อยดิ โอ้โห แล้วแอนิเมชันมันยิงติดเขียวง่ายมากเลยเว้ย วาร์ดี้เป็นตัวที่ถ้าได้บอลแล้วรีบ boost speed นะ โอ้โหทำอะไรได้เยอะมาก ชิงขึ้นบน โอ้ไม่ได้ ลูกแรกยังไม่มาวะ โอเค ยัดได้ ขึ้นมาวาร์ดี้หาเหลี่ยม ขึ้นบนดีกว่า ไปต่อ ปึ๊บ อ่ะ ซัดเต็มข้อ หักข้อ โอ้โห สวยมาก วาร์ดี้อยากได้ speed boost เลยคือแบบ มันมี aggression ด้วยเวลาเสียบอลใกล้ตัวคือแบบปั๊มมาเล่นได้อะ ปึ๊บ ขึ้นมา ขึ้นอีกรอบ วาร์ดี้ แกล้ง วิ่งหนี ไป ยาวๆ โห ขนาดนี้ boost ไม่ได้แบบ โห นี่ขนาดผม boost ไม่ได้แบบ perfect timing นะเว้ย สุดท้าย speed ไปของมันเองอะวาร์ดี้ไปยาวเลยเว้ย เอาใหม่ ไล่ pace มา อุ้ย สวยมาก วาร์ดี้ไป ถ้ามี incisive ไปแน่เมื่อกี้ มา วาร์ดี้ เข้าจุดเกรงใจดิ ลองเลาะเข้าจุดเกรงใจเรื่อยๆดิ แล้ว one bar เอาอะ ปึ๊บ โหแต่ left stick โอ้โห ดูดิ วาร์ดี้คล่องนะเนี่ย พูดเป็นเล่น ยิง weak foot โอ้โห ความคม เมื่อกี้คือแบบผมไม่ได้ยิงดีมากด้วยนะ แต่ความคมคือทำให้เข้าไปเลยอะ โอเค perfect ล่าง ล่าง บนมา ตรงล่าง วาร์ดี้วิ่งได้อันเนี้ย ไปท้ายเกมแล้ว โอ้ถ้าบังเหลี่ยมได้ก็ อู้ยังเข้าอ่ะ แต่มันจะมีความรู้สึกว่าจับทางง่ายด้วยเว้ยวาร์ดี้ยอมรับเลยว่า มันจะมีบางเหลี่ยมที่รู้สึกว่าควรไปได้แต่ไปไม่ได้อะ ล่าง วาร์ดี้ช่องนี้ ยกมาก่อนมา เจอกันในกรอบ หนึ่ง สอง อุ้ยวาร์ดี้ได้ โอเค ล็อกมา ล็อกอีกรอบ โอ้ left stick ดูดิ ดู left stick วาร์ดี้ดิ ถือว่าคล่องเลยนะเนี่ย ไม่ต้องมี skill 5เท่าไหร่ แต่มีก็ดี ซัดเต็มข้อ โอ้โห แล้วแบบ ผมชอบอย่างหนึ่งนะแอนิเมชันวาร์ดี้ยิงติดเขียวโคตรง่ายเลยเว้ย ง่ายมากๆอะ โอเค perfect โอ้โห บอลดูดมากฝั่งตรงข้ามมา แดเนียลเจม เดี๋ยววาร์ดี้ลอง test passing ตรงนี้ดิ โอ้ my god passing ดีเลยเห็นปะ โอเค passing วาร์ดี้อ่ะ คือแบบดูอาจจะดูเฉยๆ แต่ก็ไม่แย่เลยอ่ะ ยก เล่นสั้นตรงนี้ ยัด R1x วาร์ดี้ไปก่อน อ่ะ เจอกันในกรอบก็ได้ คุณย่าไป วาร์ดี้มา ปุ๊บ โอเคสวย โหแต่ถ้ามีปั่นทองผมบอกเลยโกงมากอะแต่เมื่อกี้ก็จบสกอร์ง่ายไปหน่อย ชนได้ปะโอ้โห บอลทะลัก อุ๊ย R1x ดิ รออะไรอะ ตรงนี้ได้ใช้ speed แล้ว จุดเกรงใจ อู้ ไปต่อ ยิง โอ้ perfect เนี่ย บางทีมันจะมีลูกดื้อแบบนี้เว้ย แบบได้ใช้พวก aggression ให้เป็นประโยชน์บ้างอะ อายาไม่ได้ มารับเนี่ยก่อน วาร์ดี้เตรียมตัว ล่าง อึ๊บ อ่ะ left stick ใหม่ เนี่ยถ้า left stick ปกติถือว่าผ่านเลยเว้ย คือดูไม่อืดอะโอ้แต่ความคมวาร์ดี้เนี่ยมันควรเข้านะเว้ยลูกเนี้ยควรเข้ามากอะ ล่าง perfect มาก step over เข้ามา โอ้ไม่ติดไม่เป็นไร ยิง โอเคสวย แก้ตัวจากช็อตเมื่อกี้แล้วนะโหเมื่อกี้มันควรเข้ามากเลยเว้ย โอเค ไม่ได้ perfect หนึ่งสองอ่ะ speed boost เข้าจุดเกรงใจดิ โอ้ไปแล้ว มือจะหลุดจอยว่ะ โอ้โหวาดี้เอ้ย ขอก่อน ไม่ได้ ตรงนี้แหละ เอาเกิน โอเค ตัดได้ อุ้ยวาดี้ หักข้อพอไม่ต้องคิดเยอะ Oh my god Oh my god ทำไมมันไม่คมเลยอะ ล่างมา perfect โอเค วาดี้ ยิงไม่เข้าเยอะแล้ว จ่ายให้เพื่อนดีกว่า <laughs> หลอนแล้วเว้ย จ่ายดีกว่า แม่งเกมนี้แบบยิงจะเจาะไม่เข้า 3-4 ลูกอะสำหรับบทสรุปของ JAMIE VARDY เนี่ย ผมจะให้ pressing อยู่ที่ 9.5 ครับ shooting ผมให้ 9 ถึง 9.5 passing ผมให้ 8.5 dribbling ผมให้ 9 ถึง 9.5 แล้วก็ physical ผมให้ 8.5 ครับสำหรับข้อดีหลักๆของ JAMIE VARDY นะ สิ่งที่ผมคิดว่าผมชอบสุดมีอยู่ 3 อย่างเลย 1 pressing 2 ความเล่นง่าย แล้วก็ 3 เนี่ย attacking AI คือ pressing ของตัววาร์ดี้เนี่ยมันจะดีตรงที่สปีดต้น แล้วก็ถ้าใครใช้ตัวที่แบบมีสปีดต้นดีๆเก่งเนี่ยวาร์ดี้จะกลายเป็นตัวที่เล่นง่ายและดูจับทางยากไปในตัว เพราะฉะนั้นคู่มือการใช้งานวาร์ดี้นะผมคิดว่าควรเล่นบริเวณหน้ากรอบเขตโทษบ่อยๆงัดสปีดต้นออกมาแล้วใช้ one bar เนี่ยจบสกอร์ ส่วน shooting เนี่ยอันนี้ผมค่อนข้างผิดหวังนิดนึง shooting stat ให้มา 95 แต่เวลาผมหลุดเดี่ยวนะโอกาสยิงไม่เข้าก็มีชนเสาบ้างชนคานบ้างแล้วก็ยิงออกข้างบ้าง คือมันไม่ค่อยแน่นอนอ่ะและมากันที่ในส่วนของ passing นะ passing เอาจริงๆให้มา 87 ผมมองว่าโอเค make sense เป็นตัวที่จ่ายบอลออกข้างได้ แล้วก็มี ping pass เข้ามาช่วยด้วยทำให้ตัววาร์ดี้เนี่ยเวลามันจวนตัวสามารถจ่ายออกซ้ายออกขวาได้บ้าง ส่วนในเรื่องของ dribbling เนี่ยเอาจริงนะผมว่าอยู่ในเกณฑ์แบบพอดีเป๊ะๆเลยสำหรับกองหน้าที่แบบต้องการเล่นในกรอบอะไรพวกนี้ผมคิดว่าการตอบสนองกับ left stick วาร์ดี้ทำได้ดีใช้ได้ และสุดท้ายเนี่ยในส่วนของ physicality นะ aggression ตัววาร์ดี้เนี่ยอยู่ที่ 99 แต่ผมไม่รู้สึกว่ามัน 99 นะเป็นตัวที่เสียบอลใกล้ตัวโอเคมันพอปั๊มมีลูกดื้อบ้าง แต่ว่าโดยรวมเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวที่แอบติดบางนิดนึงแต่ก็ไม่ได้บางจนน่าเกลียดเกินไปครับแล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นในเรื่องของราคาและความคุ้มค่านะ ผมจะเอา JAMIE VARDY ตัว End of an Era ในราคา 609,000เนี่ยมาเปรียบเทียบกับเทอรี่อองลีตัว FUT Immortal ในราคา 401,000นะสำหรับคุณภาพของทั้งสองตัวเนี่ยเอาจริงๆนะถ้าวัดกันเลยอ่ะผมคิดว่าผมชอบอองลีมากกว่าด้วยซ้ำถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้แบบชอบอองลีมากก็ตามอ่ะคือสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าอองลีเนี่ยน่ากลัวกว่าวาร์ดี้เลย 1 คือสปีดปลายแล้วก็2เนี่ยคือ physicality เวลาหลุดเดี่ยวไปแล้วเนี่ยโอกาสที่จะไปแล้วไปเลยเนี่ยอองลีทำได้ดีกว่า แต่ในเรื่องของความเล่นง่ายนะผมคิดว่าโอเควาร์ดี้เอาไปกินจริงๆ เป็นตัวที่เล่นง่ายโอกาสทำแล้วเข้ามือเนี่ยสูงกว่าอองลี ส่วนในเรื่องของราคานะผมคิดว่า Vardy overprice มากๆ ราคาจริงๆ ควรอยู่ประมาณ 3-4 แสนก็พอ เพราะฉะนั้นในเรื่องของราคาและความคุ้มค่าเนี่ยผมให้ประมาณ 3 เต็ม 10 แล้วกันสำหรับตัว Vardy แต่ว่าข้อหนึ่งที่ผมชอบนะทำมาและโอกาสเข้ามือสูงแค่นี้จริงๆ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ tier list นะผมก็จะเอา Jamie Vardy ตัว End of an Era เนี่ยมาเปรียบเทียบกับ Jamie Vardy ตัว Grassroots นะก่อนอื่นเลยเนี่ยผมคิดว่าผมจะเปรียบเทียบ 2 ตัวนี้ด้วยกันเลย เพราะว่ามันหาตัวเทียบค่อนข้างยากอะสำหรับ Vardy ตัว Grassroots นะผมคิดว่าตัวนี้มีความไวเหมือนกันก็จริง แล้วก็stat เนี่ยไม่ได้ห่างกันมาก แต่ความเก่งโดยรวมผมคิดว่าควรจะอยู่ประมาณ A บวกซะมากกว่า คือถึงแม้ว่าตัว Vardy ตัวนี้มันจะมี Playstyle Plus เพิ่มขึ้นมา แต่ความรู้สึกผมเนี่ยมันก็แบบช่วยไม่ได้เยอะมากอะเป็นตัวที่แทบจะไม่ต่างกับตัว Grassroots เลยครับ เพราะฉะนั้นผมจะสรุปสั้นๆ ง่ายๆเลย 2 ตัวนี้ยังไงก็ไม่สามารถขึ้น S tier ได้ ควรจะอยู่ A บวกกลางๆ ถึงบนๆด้วยซ้ำถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือสมัคร membership เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากพัฒนาฝีมือหรืออยากเล่นเกมนี้เก่งขึ้นเนี่ย ตอนนี้ทางเพจ FUT ROSSI เนี่ยเปิดรับสอนแบบตัวต่อตัวเลยนะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถทัก inbox Facebook เพจ FUT ROSSI มาได้เลยครับ บ๊ายบาย